ช่องของพี่ก๊อฟนะครับได้รับการสนับสนุนจาก PowerPay นะครับ Powerful Payment นะครับเป็นบริการรับเติมเงินเกมมือถือนะจะช่วยให้น้องๆเนี่ยประหยัดเงินได้ถึง 15-20% เลยนะสามารถเติมได้ทุกเกมเลยนะครับแล้วก็ค่ายนี้เขาสร้างชื่อเสียงมาดีมากนะครับแล้วก็เปิดบริการมานานกว่า 3 ปีแล้วนะครับวิธีใช้บริการนะครับสามารถใช้ QR code ที่เห็นอยู่นี้ได้นะครับหรือจะติดต่อไปที่ 2 ช่องทางหลักนี้ก็ได้นะครับ Facebook หรือว่า Line ก็ได้นะใช้บริการกับค่ายนี้ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนพี่ไปในตัวเหมือนกันนะครับ สวัสดีครับพี่ก๊อฟนะครับตอนนี้เราอยู่กับเกม Arknights นะครับนี่เป็น Clip ต่อจาก Clip เนื้อเรื่องของ Saria นะครับก็เป็นการรีวิว gameplay ล้วนๆนะครับพี่คิดว่าถ้าต้องทำ Clip เดียวนะครับแล้วก็มีทั้งเนื้อเรื่องบวกรีวิวเนี่ยมันจะไม่สุดสักทางนะดังนั้นพี่ก็เลยแยกออกมาเพื่อเป็นเกียรติให้แก่ท่านหญิง Saria นะครับตัวละครตัวนี้เนี่ยไม่ควรรวบลัดนะพี่ว่าค่อนข้างจะสำคัญเลยทีเดียวนะครับสำหรับ Saria เนี่ยเป็นตัวละครที่เก่งมากๆนะแล้วก็หาได้ง่ายด้วยนะครับง่ายในที่นี้เนี่ยคืออาจจะต้องใช้เวลานิดนึงสำหรับคนที่บางทีดวงไม่สมพงษ์กันนะแต่ว่า จะมาอยู่เรื่อยๆนะครั้งนี้ก็อยู่ในตู้กาชาพร้อมกับอีฟีดด้วยนะครับแล้วก็ไอ้ตู้แบบเนี้ยจะวนมาอยู่เสมอและบางทีเราก็หลุด rate เจอกับ Saria ด้วยนะและอีกหนึ่งช่องทางก็อยู่ใน Recruit ด้วยนะครับถ้าเราเจอ tag Top Operator เนี่ย ก็ถือว่าอยู่ในนั้นด้วยนะครับแล้วก็เราสามารถล็อกได้ด้วยนะถ้ามี tag ตามนี้นะครับมี Defender Healing แล้วก็ Defense นะครับบางทีมี Melee ด้วยเนี่ยก็ถือว่าล็อกได้เหมือนกันนะอีกหนึ่งช่องทางนะครับก็เอาแต้มเหลืองไปแลกนะครับแต้มเหลืองเนี่ยก็คือ180แต้มแล้วก็ตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าหายไปแล้วหายไปเลยนะถือว่าเป็นตัวละครที่จะวนมาอยู่เรื่อยๆนะครับครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งที่2แล้วนะสำหรับ Saria นะครับอนาคตก็อาจจะมีสักครั้งหนึ่งนะแต่ว่าช่วงนี้น่าจะมีแต้มพอกันใช่ไหมสำหรับคนที่ไม่มี Saria เนี่ยก็ลองตัดสินใจดูแล้วกันนะครับว่าจะแลกเก็บไว้ดีไหมนะถ้าเป็นพี่นะพี่เก็บนะครับแต่ว่าเอิญว่าพี่ได้มาแล้วไงก็ถือว่าตรงนี้ข้ามได้นะครับ ส่วนนี้นะครับเป็นตาราง tier จากสำนักต่างๆนะอันนี้มาให้ดู3รูปนะครับถ้าสำนักอื่นๆมีอีกนะก็เสียงเดียวกันนะครับอยู่ tier 0ด้วยกันทั้งหมดนะครับสำหรับ Saria นะครับแล้วก็เราจะไม่เอาไปปะปนกันนะระหว่าง Defender ปกติกับ Defender ที่ heal ได้นะถือว่าแยกหมวดกันนะครับ แล้วก็รูปนี้นะครับพี่ก็เอามาปนกันหมดเลยนะเพื่อเราจะได้เห็นความแตกต่างระหว่าง Defender ที่ heal ได้กับ Defender ปกตินะครับแล้วก็ Defender ที่ heal ได้เนี่ยก็จะมีทั้งหมด4ตัวนะก็มี Saria มีเนียนะครับมีกัมมี่แล้วก็มีสปอตนะครับส่วนตัวอื่นจะถือเป็น Defender แบบปกตินะครับเทียบแบบพื้นๆแล้วกันนะครับระหว่าง Saria กับกัมมี่นะกัมมี่ก็ถือว่าเป็นตัวที่ heal ได้ใช่ไหมฮะ Defender ที่ heal ได้ตอนที่เราใช้ช่วงต้นๆนะครับแล้วก็ตัวของ Saria เนี่ยคือยกระดับกัมมี่ขึ้นมาเลยนะ ถ้าเทียบกัมมี่กับ Saria เนี่ยกัมมี่ข้อพิเศษของกัมมี่ก็คือมันตี stun ได้ครับ Saria ทำไม่ได้นะแต่ถ้าพูดถึงเรื่อง heal พูดถึงเรื่อง defense พูดถึงเรื่องการป้องกันเนี่ยยังไง Saria ก็ชนะขาดนะครับถ้าได้ Saria มาเนี่ยเอาไปทดแทนกัมมี่ได้เลยนะครับส่วน Saria กับโฮชิคุมะเนี่ยจริงๆพี่ว่าเทียบกันไม่ได้ถือว่าเป็นคนละงานเลยนะครับงานไม่เหมือนกันนะแล้วก็โฮชิคุมะเนี่ยมันไม่ได้มี heal ตัวเองแต่ว่าจาก skill ของโฮชิคุมะเนี่ยสามารถ boost ตัวเองได้แล้วก็มี skill ที่เน้นทางการโจมตีนะครับแต่ของ Saria เนี่ยไม่ได้เน้นโจมตีเลยนะเน้น heal เพื่อนพ้องนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นสายสนับสนุนละกันนะครับส่วนโฮชิคุมะเนี่ยเดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวพี่ทำรีวิวให้นะครับวันนี้เราพูดกันแบบพื้นๆก่อนนะวันนี้เป็นคลิปของ Saria นะครับแต่ถ้าดูภาพรวมเนี่ย Saria ถือว่าเป็นตัวที่ Attack สูงสุดถ้าเทียบด้วย status นะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่อง skill เนี่ยตัวอื่นเนี่ยอาจจะมีเหนือกว่าใน skill นะของ Saria จริงๆมีอีกนะครับเดี๋ยวเราจะพูดถึงนะครับส่วนเรื่อง HP กับพลังป้องกันของ Saria เนี่ยถ้าพูดกันถึงในกลุ่มเดียวกันนะสาย Defender ที่ heal ได้นะครับก็คือเบอร์ท็อปนะครับแต่ถ้าเอามาเทียบกับอีกสายหนึ่งที่เป็นสาย Defender ปกติเนี่ยก็ถือว่าแพ้นะครับแต่ก็แพ้ไปไม่มากนะ นี่ก็เป็นรูปรวม status ที่พี่ทำให้นะครับ HP อยู่ที่ 3,150 นะพลังโจมตี 485 นะครับบวกจากค่า Trust ได้อีกนะ 535 นะครับที่เบอร์0นะครับพลังป้องกัน 595 นะครับบวกจาก Potential กับ Trust อีกนะจะได้ 682 นะครับถือว่าสวยเลยนะครับส่วนเรื่อง Magic Resist เนี่ยถือว่าเป็นข้อได้เปรียบของ Defender สาย Heal เลยนะมี Magic Resist 10 นะครับแล้วก็ค่าคอร์สนะครับ สามารถลดได้อีก 2 จาก Potential นะเหลือ 20 นะครับส่วนเรื่องบล็อกเนี่ยบล็อกได้ 3 ตัวอันนี้ปกตินะครับแล้วก็ Attack Speed 1.2 วินาทีต่อ 1 ครั้งนะครับ ส่วนเรื่องข้อมูลประวัติอะไรเนี่ยทำไว้ให้แล้วนะครับสามารถย้อนกลับไปดูที่คลิปนี้นะครับลงเมื่อวานนี้เองนะ skill อัตลักษณ์นะครับสามารถ heal ได้นะแล้วก็พิเศษด้วยนะ heal หมู่ก็ได้ heal เดี่ยวก็ได้นะครับตัวนี้นะ ทีนี้ก็มาดูสกิล Talent กันนะครับสกิลแรกเนี่ยได้มาตอน Elite 1 นะทุกๆ 20 วินาทีนะครับจะเพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกันตัวเองเนี่ย 2% สามารถเก็บได้สูงสุด 5 stack นะครับก็คือ 100 วินาทีเนี่ย stack ตรงนี้จะเต็มนะครับก็จะได้ 10% ด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ถ้าขึ้น Elite 2 และ Potential 5 เนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตี 6% ต่อ 1 stack นะครับแล้วก็ป้องกัน 5% ต่อ 1 stack นะครับแต่ว่า Potential 5 เนี่ยแลดูจะทำยากนะอันนี้ให้ดูนะครับอันนี้แค่ Elite 2 นะ Potential 0 นะครับจะได้พลังโจมตี 5% แล้วก็ป้องกัน 4% จาก 1 stack นะครับ100 วินาทีนะครับพลังโจมตีขึ้น 25% แล้วก็พลังป้องกันเพิ่มขึ้น 20% นะครับก็เป็นปกติสำหรับสาย heal นะพลังโจมตีเพิ่มก็จะ heal ได้แรงขึ้นนะครับ Saria ก็เช่นกันนะและพลังโจมตีตรงนี้คือเอาโล่ทุบศัตรูก็ได้ด้วยนะครับได้ผล2ทางนะครับ เป็นตัวละครที่ลงก่อนก็ได้เปรียบนะครับ ก็คือลงไปเก็บ stack ก่อนก็ดีนะครับ สกิลแรกนี่ว่าโอแล้วใช่ไหมมาดูสกิล Talent 2กันนะครับ จะได้มาก็ต่อเมื่อ Elite 2 นะ เมื่อฮิวให้กับเพื่อนนะครับ จะเพิ่ม SP ให้ 1 ให้กับเป้าหมายด้วยนะ คือสกิลนี้มีผลกับทุกสกิลของ Saria เลยนะ คือเมื่อฮิวให้เป้าหมายเนี่ย SP ได้ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่แถมได้แรงมากนะ ของดีสุดๆเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ heal แต่ boost SP ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ Saria เนี่ยถือว่าเป็น 1 ตัวละคร 6 ดาวนะครับ ที่หลายๆสำนักเนี่ยแนะนำให้ขึ้น Elite 2 ให้เร็วนะครับ ถือว่าเป็นตัวละครที่แนะนำเลยนะครับ สกิลในฐานของ Saria เนี่ย เอาจริงๆก็ถือว่าเป็นอะไรที่เฉพาะทางเหมือนกันนะครับ เป็นสกิลใน Reception Room นะครับ เอาไว้หาเบาะแสได้เร็วขึ้น 10% นะครับ แต่ขั้นแรกเนี่ยมาตอน Elite 0 นะครับ แล้วก็ถ้าขึ้น Elite 2 เนี่ย ตรงนี้จะอัปเกรดนะครับ จะสามารถเพิ่มโอกาสในการหาเบาะแสหมายเลข1นะครับ ที่เกี่ยวกับ Light Lab เนี่ย มีโอกาสเจอได้มากขึ้นนะครับสำหรับคนที่ขาดเลข1เนี่ย ถ้ามี Saria Elite 2 อาจจะเอาไปช่วยหาก็ได้นะ นี่เป็นรูปนะครับ จะมีตัวละครบางตัวนะ ถ้าอัปเกรดขึ้นไปแล้วเอาไปไว้ในฐานนะครับ สามารถหาเบาะแสเจาะจงเลขได้นะ น้องๆคงจะมีปัญหาใช่ไหมว่าอาจจะมีเลข7มากเกินไปอะไรประมาณนี้นะ ถ้าขาดเลขไหนถ้ามีตัวละครตามนี้ แล้วก็ถ้ามีปัญหามากๆนะลองดูแล้วกันนะ ตรงนี้ก็ช่วยได้นิดหนึ่งนะครับ มาดูสกิลการต่อสู้กันนะครับ สกิลแรกสกิล First Aid นะครับ สกิลนี้ถือว่าเป็นสกิลธรรมดา ตัวละครหลายตัวมีสกิลนี้นะครับ เป็นสกิล heal แบบ auto นะ ขึ้นตามระยะเวลานะครับ ก็แบบเลเวล7เนี่ยก็อยู่ที่ 5 SP นะครับ แล้วก็ Master 3เนี่ยอยู่ที่ 4 SP จะทำให้ heal เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็สกิลนี้สามารถ stack ได้นะ ถ้าไม่ได้ heal เก็บไว้ได้นะครับ ถ้าเป็น Master 3เนี่ยเก็บได้ 3 ครั้งเลยนะ สกิลนี้ก็คือ heal ให้กับเพื่อนนะครับ จริงๆ heal ให้กับตัวเองได้ด้วยนะ ที่ HP น้อยกว่า 50% นะครับ จะ heal ให้ 150% ที่เลเวล7นะครับ แล้วก็ 180% ที่ Master 3 นะครับ เปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คือตามพลังโจมตีของ Saria นะครับ ยิ่ง Attack เยอะเนี่ยก็ยิ่ง heal แรงนะครับ เห็นเงื่อนไขเนี่ยที่บอกว่า HP น้อยกว่า 50% ถึงจะ heal เนี่ย อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีนะครับทำให้มันไม่ heal พร่ำเพรื่อนะครับ ก็คือจะเก็บ stack เอาไว้เนี่ยในยามฉุกเฉินเนี่ยในบางสถานการณ์ถ้ามีศัตรูที่โหดๆมาเนี่ยแล้วก็มันยิงแรงๆนะก็คือค่อยใช้เวลานั้นนะครับ แล้วก็ระหว่างที่ยังไม่ heal ก็เก็บ stack เก็บเอาไว้นะครับ ถือว่าเป็นข้อดีนะ นี่ถือว่าเป็น1สกิลที่เขาแนะนำให้ขึ้น Master 3 นะครับสกิล First Aid ธรรมดาธรรมดาเนี่ยมองข้ามไม่ได้เลยนะ ของดีนะครับ มาดูสกิลที่2นะครับ เป็นสกิลแบบ heal หมู่นะครับ เป็นสกิลแบบ heal ทุกคนเลยนะครับ ภายในระยะนะครับ ซึ่งระยะค่อนข้างกว้างพอสมควรนะครับ จะเป็นสกิลแบบ auto นะ ก็ที่เลเวล7ก็คือ 8 SP นะครับ แล้วก็ที่ Master 3 ก็คือ 7 SP นะครับ heal ให้กับเพื่อนๆทุกคนที่อยู่ในระยะของสกิลนะครับ ด้วยพลังโจมตี 110% ของ Saria นะครับ แล้วก็ Master 3 เนี่ยคือ 140% ถือว่า heal แรงมากนะ แล้วก็ heal ได้ทั่วด้วย บางทีพวกสายฮิวนี่เจอท่านี้เข้าไปนี่อายเลยนะ แต่ว่ามันไม่ได้ฮิวถี่เหมือนพวกสายฮิวนะ อันนี้คือ 8 วินาที 7 วินาทีเนี่ยฮิว1ครั้งก็ถือว่านานอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ข้อดีก็คือมันเพิ่ม SP ให้ด้วยนะ จากสกิล Talent ของ Saria นะครับ นี่ก็เป็นอีกสกิลหนึ่งนะครับที่เขาแนะนำให้ขึ้น Master 3 นะครับ ถ้าดูจากภาพนะจะเห็นมีไม่กี่ตัวที่เขาแนะนำนะครับ แล้วก็อันนี้คือโหวตกันเล่นๆนะ ถือว่าเป็นสกิลที่เพื่อนๆเรียกหาบ่อยที่สุดนะสำหรับตัวละครที่จะยืมตัวนะครับ สกิลที่ 2 ของ Saria เนี่ยที่ได้มาตอน Elite 1เนี่ยเพื่อนๆเรียกหากันบ่อยมากนะครับสกิลนี้ <laughs> ก็เวลาจะตั้งเป็นตัวให้เพื่อนยืมอ่ะอย่าลืมตั้งเป็นสกิลที่ 2 นะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะบ่นนะครับ <laughs> สกิลสุดท้ายของ Saria นะเป็นสกิลที่ค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงนะครับเป็นสกิลแบบกดใช้นะครับแล้วก็ใช้ SP เยอะมากนะก็คือ 80 SP นะครับแต่ว่าตอนลงไปในสนามเนี่ย มันจะลดไปได้เยอะเหมือนกันนะตอนเลเวล7นะครับก็คือ 55 SP นะแต่ถ้าเป็น Master 3เนี่ยลงไปปุ๊บได้ SP มา 70 เลยนะอีก 10 วินาทีนี้ใช้ได้แล้วนะครับแล้วก็สกิลเนี่ยระยะเวลาค่อนข้างนานนะตอนเลเวล7คือ 22 วินาทีนะครับแล้วก็ Master 3 30 วินาทีนะครับ ความสามารถของสกิลนะภายในระยะของสกิลนะครับคือระยะ 3 ช่องรอบตัวนะถือว่ากว้างมากนะครับจะฮิวให้กับเพื่อนๆทุกคนด้วยพลังโจมตี 20% ที่เลเวล7 35% ที่ Master 3 ด้วยพลังโจมตีของ Saria ทุกวินาทีนะครับก็จะถือว่าฮิวได้ถี่มากภายในระยะเวลาเนี่ย สามารถทำให้ศัตรูเนี่ยที่อยู่ในระยะเนี่ยรับความเสียหายจาก Art Damage แรงขึ้นด้วยนะครับ 40% ตอนเลเวล7 55% ตอน Master 3 นะครับแล้วก็ลดความเร็วเคลื่อนที่ของศัตรูที่อยู่ในระยะเนี่ยถึง 60% เลยนะ และของแถมอีกอย่างหนึ่งที่ห้ามมองข้ามก็คือ Skill Talent นะครับคือถ้าฮิวให้เพื่อนด้วยเนี่ย SP ได้ด้วยนะครับถือว่าเป็นการเร่ง SP ให้เพื่อนได้อย่างรวดเร็วนะครับทุกวินาทีเลยแต่ตัวไหนที่ไม่ได้ฮิว SP ไม่ขึ้นนะพี่คาดว่านะพยายามดูแล้วนะใครที่ชัวร์เนี่ยก็อาจจะเสริมในคอมเมนต์ก็ได้นะครับว่าตัวที่คือถ้าเลือดเต็มอยู่เนี่ย SP ไม่เด้งนะครับสรุปสกิล3ให้อีกรอบหนึ่งนะ1นะครับผลของศัตรูเนี่ยศัตรูที่เข้ามาในระยะเนี่ยจะเดินช้า 60% นะครับแล้วก็ไม่มี damage ต่อศัตรูนะครับแต่จะทำให้ศัตรูเนี่ยรับ damage จาก Art แรงขึ้นดังนั้นให้เอาตัวเวทยิงสนับสนุนนะครับตัวที่มี Art damage เนี่ยช่วยสนับสนุน Saria ไม่ทำ damage ให้กับศัตรูนะครับส่วนเพื่อนเราที่อยู่ในระยะนะครับจะได้ผลของ heal นะครับทุกๆวินาทีเลยนะแต่ว่าจะ heal ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แต่ heal ถี่นะครับแล้วก็ตัวไหนที่ได้ heal เนี่ยจะได้ SP อีกหนึ่งด้วยนะครับเป็นของแถมที่ถือว่าดีมากๆนะครับแต่ข้อเสียที่สำคัญของสกิลนี้ก็คือมันใช้ SP เยอะมากนะครับตอนลงสนามไปเนี่ยอาจจะได้ SP Start มาแต่ถ้าใช้ไปแล้ว1ครั้งเนี่ยโอ้โหทีนี้รอ 80 วินาทีเลยนะนานมากนะครับถือว่าเป็นไม้ตายเอาไว้เป็นศึกตัดสินแล้วกันนะครับก่อนที่จะจบเกมหรือว่าเอาไปพวกปะทะบอสนะครับจะเหมาะนะครับ สรุปให้นะครับสำหรับ Saria เนี่ยพี่มองให้ว่ามันเหมือนตัวละครหลาย ๆ อย่างรวมอยู่ในตัวเดียวกันนะครับคือมีเพียงแค่ Saria ตัวเดียวเนี่ยช่วยทีมได้เยอะแยะไปหมดนะ 1 ตัวเองเป็น Defender นะครับ 2 สามารถ heal ให้เพื่อนได้ด้วยนะ heal เดี่ยว heal หมู่นะครับแล้วก็มีสกิล debuff อยู่ที่สกิลที่ 3 ซึ่งสามารถใช้จังหวะนั้นน่ะปะทะบอสได้อย่างสบายเลยชิวๆเลยนะครับ หาจุดด้อยไม่ได้เลยนะ จุดด้อยอยู่ตรงไหนอ่ะสกิล1 2 3นี่ใช้ได้หมดเลยนะ แล้วสกิล passive 2อันก็ใช้ได้นะจุดด้อยก็คงเป็นสกิลในฐานมั้ง ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ สกิลหาเบาะแส <laughs> ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครตัวหนึ่งถ้าได้มาจะช่วยให้เล่นเกมนี้ได้ง่ายมากขึ้นนะครับ แล้วก็คุ้มค่าด้วยนะ กับการที่จะขึ้น Elite 2 สักตัวหนึ่งนะครับ ก็จบการรีวิว gameplay ของ Saria แล้วนะ ถ้าเรามาเทียบระหว่างสกิลในเกมกับความสามารถของ Saria ในเนื้อเรื่องนะที่ทำเมื่อวานนะครับ สามารถกลับไปดูย้อนได้นะ จะเห็นว่าสกิลที่ 3 เนี่ยชัดเลยว่า Saria สามารถควบคุมแคลเซียมรอบตัวได้นะครับ แล้วก็สามารถใช้ทักษะเกี่ยวกับ Originium Art ในการเล่นศัตรูได้นะ เห็นว่าทำให้ศัตรูช้าลงแล้วก็โดน Art Damage แรงขึ้นนะครับ ถือว่าเป็นตัวละครที่ถ้าใช้นะ จะติดใจแล้วก็จะไม่เอาออกตี้เลยล่ะ เชื่อนะ พี่นี่คือติดตี้ไปตลอดนะครับ เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ลงได้แทบทุกสนามนะครับ ยกเว้นด่านที่ห้ามเอาตัวพวก melee ลงอ่ะ <laughs> อันนั้นอาจจะไม่ได้เอาไป ใครที่ยังไม่มี Lady Saria นะ ก็ขอให้โชคดีได้กันทุกคนนะครับ วันนี้พี่ก็ขอตัวก่อนนะ ขอให้น้องๆสนุกกับเกม Arknights นะครับ วันนี้ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ